ขอให้นักเรียนทั้งหลายตั้งใจรับความรู้ที่ครูสอน เพราะโอกาสเช่นนี้หายาก ถ้าไม่เอาใจใส่พยายามเรียน ก็จะหาโอกาสไม่ได้อีก เพราะเวลาที่เป็นเด็กนั้นมีน้อย จึงต้องขอให้ใช้เวลาให้ถูกต้อง สะสมความรู้ในทางหลักวิชา และความรู้ทั่วไปให้มากและดีที่สุด แล้วจะไม่ต้องเสียใจ เมื่อโตขึ้นก็จะสามารถทำหน้าที่ของตน คือทำมาหากินเลี้ยงชีวิตตน และช่วยส่วนรวมให้อยู่ได้ด้วยความก้าวหน้าและด้วยความร่มเย็น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ในพิธีพระราชทานแก่คณะครู นักเรียน โรงเรียนวังไกลกังวล ณ ศาลาเริง พระราชวังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง
งานบางอย่างอาจจะยาก แต่คำว่ายากไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ หากยังมีซึ่งสติ ปัญญา และความเพียร นับตั้งแต่ท่านว่าที่ร้อยตรีธงชัยก้อนสันทัด มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกบินทร์วิทยา ได้ตั้งใจปฏิบัติงานตามคติพจน์ประจำใจ และยังยึดหลักการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยบริหารและจัดการการศึกษาแบ่งออกเป็นสี่ด้าน ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไป โดยเริ่มจากการกำหนดแผนงานและทิศทางในการพัฒนาโรงเรียนกบินทร์วิทยา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยดีเสมอมา จนนำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการกำกับ ติดตาม และสนับสนุน ในการพัฒนาโรงเรียนกบินทร์วิทยาให้มีประสิทธิภาพตามแผนงานและทิศทางที่กำหนดไว้ โดยจัดให้มีการประชุมประจำเดือนและการประชุมออนไลน์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกันของบุคลากรภายในองค์กร มุ่งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครู โดยให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมกับหน่วยงานต่างๆ จัดให้มีการอบรมทางวิชาการให้แก่ครู เพื่อลงสู่การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ วัดผลประเมินผล และการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อให้เพื่อนครูได้ช่วยกันแก้ปัญหาและสร้างนวัตกรรมใหม่ในการจัดการเรียนรู้ตามสภาพจริง ส่งเสริมสนับสนุนการเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครู ส่งผลให้ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น และได้รับรางวัลระดับชาติด้านต่างๆ ในด้านบริหารพัฒนา ส่งเสริมและแก้ปัญหานักเรียนนั้น ส่งเสริมการเรียนรู้ดิจิทัล ให้กับนักเรียนกบินทร์วิทยา โดยสร้างห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งห้อง รวมมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้น ห้า ห้อง มีการประชุมผู้ปกครองผ่านการถ่ายทอดสด เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนนำเสนอผลการพัฒนาในปีที่ผ่านมา และแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนในปีต่อไป ได้ระดมทุนทรัพย์จากผู้มีอุปการะคุณ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี เรียนดี และขาดแคลน ในงานวันคล้ายวันก่อตั้งโรงเรียนของทุกปีอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะในด้านต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมอบรม การทัศนศึกษา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด นักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เป็นต้น ด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการเป็นผู้นำและสนับสนุนในการดำเนินงานด้านนี้อย่างเต็มที่ โดยได้นำคณะครูและนักเรียนโรงเรียนกบินทร์วิทยาทั้งหมด เข้าค่ายธรรมะ เพื่อปลูกฝังให้ลูกๆของกบินทร์วิทยาทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม ตามหลักความดีสากล ผ่านกิจกรรมวันพระประจำโรงเรียนในทุกสัปดาห์ ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี จนได้รับรางวัลในการแข่งขันระดับต่างๆ อย่างมากมาย ในส่วนการปรับภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา ได้มีการพัฒนาเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ตัวอย่างเช่น มีการปรับภูมิทัศน์ของอาคารสถานที่ต่างๆ ให้ดูเรียบร้อย สวยงาม อีกทั้งยังได้พัฒนาหอประชุมหลังเก่า ได้อย่างวิจิตรสวยงาม สะดวกสบาย และพรั่งพร้อมด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย ความภาคภูมิใจของเราชาวโรงเรียนกบินทร์วิทยา คือการได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดงาน เครือข่ายแกนนำ ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ โรงเรียนกบินทร์วิทยา อันนำมาซึ่งเกียรติประวัติและความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ของบุคลากรโรงเรียนกบินทร์วิทยาและประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรี ทรงส่งเสริมสนับสนุนให้มีระบบอินเทอร์เน็ตประจำอาคารเรียนต่างๆ ทุกห้องเรียนเพื่อใช้ในการเรียนการสอน และยังดำริให้ทำระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายภายในหอประชุม เพื่อรองรับในการกิจกรรมต่างๆ สร้างสนามกีฬาแบบมาตรฐานด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากกรมพลศึกษา ซ่อมแซม ปรับปรุง และทาสีอาคารเรียนต่างๆ พัฒนาโรงอาหารให้มีสุขอนามัย ปลอดภัย และสะดวกสบาย จัดสร้างสหกรณ์ร้านค้าใหม่ภายในส่วนโรงอาหาร และส่งเสริมระเบียบวินัยในการรับประทานอาหาร จากการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลด้วยความมุ่งมั่นและมีภาวะผู้นำ ทำให้ท่านผู้อำนวยการได้รับรางวัลอาทิเช่น รางวัลโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โล่รางวัลทรงคุณค่าผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ได้สร้างคุณูปการให้กับโรงเรียนกบินทร์วิทยาเป็นอันมาก ทำให้โรงเรียนกบินทร์วิทยามีการพัฒนาในทุกมิติ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคณะครูและบุคลากรในองค์กร ตลอดจนนักเรียนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ในโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีธงชัยก้อนสันทัดได้เกษียณอายุราชการในปีนี้ คณะครู นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนกบินทร์วิทยา คณะครู และนักเรียนบุคลากรของโรงเรียนกบินทร์วิทยา ขอขอบพระคุณท่านที่ได้สร้างคุณูปการมากมายให้กับโรงเรียนกบินทร์วิทยา ทำให้โรงเรียนกบินทร์วิทยา มีเกียรติยศและศักดิ์ศรี สร้างความภาคภูมิใจให้กับคณะครูและบุคลากรในองค์กร ตลอดจนเหล่านักเรียนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ขอให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกบินทร์วิทยาที่รักของพวกเรา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความสุข เราชาวกบินทร์วิทยาจะจารึกคุณความดีของท่าน ท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีธงชัยก้อนสันทัด ตราบนานเท่านาน